สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ อย่างเดี๋ยวให้ดูช่องนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ช่องผมนะ ไม่ใช่ ก็ที่ช่องผมอันนี้นะครับ นี่ช่องผมอันนี้ เนี่ย Optimus Prime สี่สามห้าแปด ครับแม่
พัดลมมันหาแม่แล้วเปิดให้แม่แป๊บนึง
แป๊บนึงนะทุกคน ขอเปิดพัดลมให้แม่แป๊บ ใช้ได้แล้วใช่ไหม ผมอ่ะเป็นยูทูบเบอร์แต่ผมก็ต้องดูแลแม่ของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ดูแลพ่อของผมผมก็ไม่ แป๊บนึงนะ โอ้ยคิดถึงจังเลยว่าเจ้าตื่นน้อยโอ้ย คิดถึงคิดถึง นี่คือคุณ ไปมาไปมาไกลอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะได้ไปไกลๆ <laughs> พูดไปเรื่อยเฉยแล้วเราเนี่ย ตื้อตื้อตื้อ เฮ้ยระเบิดเวลาตู อ่า reaction คลิปไหนดีว่า เอาล่ะผมจะให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าทุกคนอยาก reaction คลิปไหน และผมคนนี้ผมจะไป reaction ตามคนนั้นทันที และลาก่อย